วันนี้ร้านอัสมิน่ามียำไก่แซ่บมานำเสนอนะคะ เราเอาไก่ย่างมายำค่ะ นะคะ น่าทานนะคะ เป็นเมนูที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ค่ะ อร่อยค่ะ ถ้าใครที่ชื่นชอบความแซ่บนะคะ ขอเชิญได้เลยนะคะ ยำไก่ย่างค่ะ แซ่บมากค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเมนูที่เราแนะนำนะคะ ถ้าเบื่อกินน้ำตกก็เอามาเปลี่ยนเป็นยำไก่แซ่บนะคะ เราเอาไก่ย่างมายำค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเมนูใหม่ที่เราจะขอนำเสนอค่ะ นะคะ อร่อยนะคะ เชิญได้เลยนะคะ ที่ร้านอัสมิน่านะคะ เป็นเมนูที่เราคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ค่ะ นะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ อ่า ท่านที่ต้องการความแซ่บเชิญเลยนะคะ นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เป็นเมนูแนะนำนะคะ วันนี้เชิญได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดค่ะ นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะ